ใครชอบปล้นฝากกดไลค์หน่อยได้ไหม ผมไม่ชอบปล้นนะพี่ ผมชอบเธอ วันนี้ผมได้ไปขออยู่กับครอบครัวหนึ่ง และเขาก็ได้รับเลี้ยงผมไว้ และสักพักผมได้ชวนคุณพ่อของผมไปปล้น และคุณพ่อของผมก็เป็นคนนำทางพาปล้น ปล้นหลายหลังเลย โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าการปล้นของเราจะเป็นยังไงกันเราจะได้เงินเยอะหรือเปล่า โอเค ไปดูกันเลยกับครอบครัวบันเทิงสายปล้นแล้ว <laughs> โอ้ไม่คุณพ่อพาปล้นเราหนีโอ้ my god อะไรฟ้าที่ติ๋มติ๋มอา
Wow.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฟ้าที่ติ๋มติ๋มอาแฟนเก่าอะไรวะสวัสดีทำความสะอาดบ้านอยู่งั้นเหรอ ค่ะ อยู่คนเดียวมันเหงาอยู่กับเราดีกว่า เหมือนผมจะเห็นใครแวบๆอยู่ตรงนี้บ้านเขามันก็มีแฟนแล้วหรือเปล่าวะ นี่ไงใครกันเนี่ยมีผัวละค่ะ เราเป็นลูกได้ไหม นี่ไงอ๋อนี่ไงแฟนเขาน่าจะก้าวแฟนฟ้า คนอีสานบ้านเฮา รับเลี้ยงเราที เขาบอกแล้วแต่ค่ะ ได้ไหมก็เปิดประตูให้เราแล้วขอบคุณมากๆเลย ผมชื่อส้มตำนะ <laughs> ชื่อแต่ละชื่อ คิดได้ไงวะ ทำไมแฟนแกตัวเล็ก <laughs> แฟนแกอยากกินอะไรเนี่ย ค่ะ อะไรดูเหมือนแกจะไม่สนใจลูกเลย เรา8 ขวบนะ ให้ทำไรบอกได้นะแล้วแกเดินกลับไปกลับมาทำไมพี่ก็เอางั้นหรออะไรข้อเป็นแม่บ้าน คนนี้เขาจะมาสมัครแม่บ้านเข้ามา โอ้มาให้บ้านเราจะเป็นครอบครัวที่สุขสันต์ทำไมคุณพ่อตัวเล็กจังเลย
Wow.
คุณพ่อตัวเล็กจังโอ้โหทักแป๊บเดียวคุณพ่อโตเลย กล้ามโตมากๆเลย เราก็9 ขวบผม8โอเค ผมจะกล้ามใหญ่แบบพ่อจังเลย คนแคะอะไรวะสรุปแกจะโต หรือแกจะเล็กเนี่ยคุณอายุเท่าไหร่กัน เรา8 ขวบเป็นลูกชายเอง แกเป็นแม่บ้านงั้นหรอแล้วหน้าที่ของผมคืออะไรเนี่ยล้างถ้วยล้างจาน ล้างไม่ได้เขายังไม่ลืมผมอ่ะ เรา11
Wow.
ทำงานเลย ผมหิวข้าวแล้วอ่ะคุณแม่ <laughs> เอาไปไหนกันหมดแล้วเฮ้ยเขากำลังจะเอาอะไรมาให้ผมกินแต่ผมต้องไปนั่งรออยู่โต๊ะ รอรับประทานได้เลยกับลูกชายหน้าง่วงมาแล้วท่านผู้ชมเขากำลังเอาพิซซ่ามาเสิร์ฟแล้วนี่โอ้ my god โอ้โหแกชิมก่อนละโอเคผมก็ได้กินพิซซ่าจากเธอแล้วอร่อยมากๆเลยโอ้โหคุณพ่อแก แล้วให้ผมนอนห้องไหนเนี่ยหรืออะไรโลกีอยู่จอไปเนี่ยไม่ให้ฉันนอนฉันจะปล้นบ้านแกนะ ตู้เซฟอยู่แค่เอื้อม เฮ้ยมีคนมาปล้น อ้าว มีโจรมา อ้าว ไม่นะบ้านฉันหาย คุณพ่อมานี่ก่อนคุณพ่อ โอ้ไม่ คุณแม่เป็นนายคุณแม่เป็นนายคุณพ่อ หายตัวแม่เป็นนายคุณพ่อและอะไรเนี่ยเมื่อกี้โจรเมื่อกี้ปะวะเดี๋ยวก็มา จริงๆหรอ คนนี้โจรเนี่ย แกไปปล้นบ้านฉันเมื่อกี้จริงเขาบอกโอเค รอก็ได้ถ้าคุณแม่จะกลับมา อันนี้อะไรนี่อิงฟ้าอิโมจิไทยลาวอ้าวลงไปคลองกับพื้นเลย โดนแบนปะเนี่ย ยังไม่โดนยังไม่โดนเราต้องหาอะไรทำพ่อทำอะไรดีพ่อเราต้องหาอะไรทำข้าวก็กินไปแล้วไงกินอะไรอีก
Wow!
โอ้พิซซ่าก็มาป่ะท่านผู้ชมดูดิ โอ้ my god คุณพ่อเสิร์ฟพิซซ่าให้เรารอเนี่ยถาดเป็นถาดเลยนี่ฉันก็กินทีละชิ้นโอ้พ่อ อาหารเยอะจัดมาแล้วเว้ยสเต็ก อิ่มแล้วครับพ่อขึ้นไปไหนไปด้วยดิ โอ้ไม่ชั้นสองของบ้านสุดหรูหราบ้านเป็นกระจกด้วยบ้านพ่อสวยมากๆอะไรลูกนอนที่นี่นะ ครับครับนอนที่นี่ก็ได้วันนี้จะเป็นตู้เซฟบ้านหลังนี้โอเคเขาให้ผมนอนชั้นสองคุณแม่เราเมื่อไรจะกลับมาวะเนี่ย และอะไรเนี่ยสองคนเนี่ย โอ้โหดูดิเขาจะใส่ถุงนอนเอาเขาจะมาปล้นเอาดิอะเต็มที่อะโจรเต็มที่เอาแล้วผมไปนอนถุงนอนเข้าเวรกันคุณพ่อผมบอกช้างมันแม่จะมาตอนไหนอาอีกนานไหมเนี่ยคุณพ่อผมคิดถึงคุณแม่แล้วคุณพ่อ นี่อะไร อะไรของแกแกตอบไม่ตรงคำถามมา เอาดีๆสรุปคุณพ่อจะตัวเล็กหรือจะตัวโตเนี่ยมาดิครับเอาคุณพ่อแต่งตัวใหม่เลยเว้ย หล่อจัดหล่อตัดอะไรว่าพิมพ์ผิดเวนกัน เอาสรุปแกก็มาเปลี่ยนมาต่อยลูกชายทำไมนี่ เจ็บแกจะมาต่อยลูกชายทำไมโอ้ my god คุณพ่อต่อยลูกตัวเองเวนครับขณะนี้คุณมีสิทธิ์เพื่อนร่วมห้อง แล้วแกจะอุ้มฉันไปไหนเนี่ย เอาเขาจะอุ้มพาผมไปไหนนะผู้ชม พาผมไปโรงพยาบาลพาผมไปโรงพยาบาลจริงด้วยต่อยลูกตัวเองแล้วก็เอาลูกตัวเอง มาไปโรงพยาบาลด้วยนะ แล้วจะต่อยผมทำไมก่อนโอ้โหเป็นการเอาอาหารมาให้กินอีกมันครอบครัวอะไรวะเนี่ยต่อยทำไม มันเจ็บนะโอ้โหล่าสุดจะเอาปืนยิงวินกับ โอ้โหยิงลูกตัวเองไม่ไหวแล้วคุณพ่อทำแบบนี้กับลูกไม่ได้นะเอาแกลุกไปนอนแทนฉันละ เอาอะไรของแก แกเป็นคุณพ่อที่โคตรแย่เลย ต่อยเองยิงลูกเองจะมารักษาลูกเองเป็นกัน นี่มันอะไรกันตอนนี้โอ้ my god ฉันตกมาเจออะไรบ้างวะเนี่ยแต่ละวัน หายแล้วฮ่าฮ่าโอ้ my god ฉันหายดีแล้วกลับบ้านก่อนเอาทางออกอยู่ไหนเนี่ยไปปล้นไหม หาเงินใช้ไปเป่าคุณพ่อ ก้าวแฟนฟ้าเค ไม่พูดง่ายยังวะเอาหลังไหนดีแป๊บ มีการแป๊บเอ้าสรุปแกก็เป็นคนตัวเล็กเหรอ สรุปยังไงของแกเนี่ยบ้านหลังที่16เหรอโอ้โหเขาบอกให้มาปล้นบ้านนี้เลยเหรอนี่เขาตามผมมาแล้ว ระเบิดระเบิดเอาระเบิดมาเกไม่เอาอะไรมาเลยเหรอถุงนอนอะไรมาดี มานี้มาไหนอะเข้าข้างบ้านเหรอ ตรงนี้เลยเหรอ <laughs> ทำไมคน มาปล้นเยอะจังวะจะเข้าทางไหนเนี่ย อุ้ยเขาวางถุงนอนให้ผมละมาแล้วท่านผู้ชมเข้าบ้านโอ้โหคนโคตรเยอะเลย ปล้น ได้เงินละ เอ้ยได้เงินแล้ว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  เฮ้ยถุงนอนวางออกปั๊บปั๊บ ทำลายหลักฐานโอ้โหด้านนี้มีเซนตาคอสอะไรเนี่ยได้เงินแล้วเอาเจ้าเมียสาวน้อยเขาร้องไห้เอาเงินไปแบ่งกันเราได้เงินแล้วครอบครัวสุดเลวเป็นครับ ต่อไป เจ้าของบ้านร้องไห้ นี่คือการปล้น จะไปไหน แล้วตัวอะไรไม่ได้เดินอะไรไม่ได้ ครอบครัวสายบันเทิงเหรอคุณอิงฟ้าโคกันอะไรคอกันบ่ออะไรโทรมาเลยจ้า ไปปล้นบ้านหลังไหนต่อแก สรุปจะไปปล้นที่ไหนนี่คุณพ่อก้าวแฟนฟ้าบ้านหลัง23นี่มาละมาละ มา นี่เขามาแล้วเว้ยเข้าทางนี้เลย นี่เข้าตรงนี้ดีกว่า เข้าตรงนี้เข้าตรงนี้วางถุงนอนไว้ด้วยเผื่อทางออก <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะนี่ไอ้ผีปะเนี่ย <laughs> ไม่มีหน้าว่ะคุณพ่อเราก็ไปมาปล้นเวรกรรมท่านี่อะไรนี่ กระถางต้นไม้เดินได้ อะไรได้แกคุยกับใครวะเหมือนคนนี้เขาจะมาขออยู่ด้วยหรือเปล่าเห็นแบบ มานี่ มาแล้วเอาอะไรอีก ไปไหน แกจะพาฉันไปไหน เข้าตรงนี้เหรออ๋อจะโดดเข้านี่เลย เอาฉันโดดเข้ามาแล้วแกอยู่ไหนเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วเหมือนกระถางต้นไม้จะมาปล้นกับเราหรือแล้วอะไรวะด้านไหนทางไหนแกทางไหนโอ้แล้วอันนี้อะไรเนี่ยกระถางต้นไม้2 อันนะผู้ชมมีบันไดด้วย ทำไมโจรเซิร์ฟนี้มันเยอะจังวะตั้งแต่บ้านเราโดนปล้นแล้วโอ้โหกระถางต้นไม้นวัตกรรมนะผู้ชมต่อกันไปนู่นแล้วไอ้เขาวางถุงนอนแล้วไอ้มาดิคือระเบิด อยู่ไหนวะตู้เซฟเจ้าของบ้าน <laughs> เจ้าของบ้าน <laughs> วาร์ปออกดูกระถางต้นไม้เราท่านผู้ชมดูบนราคาแล้ว เอาคุณพ่อผมไปไหนแล้วไม่เห็นแต่ก็ยังอยู่ในเซิร์ฟอยู่นะแกไปอยู่ไหนอะ กระถางต้นไม้โดนแบน ทั้งสองเลย <laughs> แล้วเราจะเหลืออะไรโอ้ my god แกแบนฉันไม่ได้หรอกเจ้าแม่สาวน้อย แกแบนฉันไม่ได้หรอกหลอกมาเป็น มาหลอกล่อท่านผู้ชมคุณพ่อเราน่าจะอยู่ในบ้านหรือเปล่านั่นไงนั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้วเขาไปปล้นเลยคุณพ่อจัดไปดีระเบิดแล้วท่านผู้ชม น่าจะได้เงินหรือเปล่าตู้เซฟใหม่เลย นี่
Wow!
ยังไงเรารวยแล้วเรารวยแล้วโอ้ my god คุณพ่ออ่าวลบบ้าน <laughs> ครอบครัวสายบันเทิงปล้นอย่างเดียว มาเรากลับบ้านมาพักผ่อนปล้นเสร็จแล้วพอเราจะไปปล้นต่อก็เรื่องของพ่อเรานะมาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้นะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วยนะครับผมคลิปแล้วก็ผมบ๊ายบายเมืองนี้มีแต่โจรเว้ยโคตรเยอะเลยเย่ไปแล้วไปแล้ว